สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมเต้นสีเต้นระบำนะครับ
ครับ
มีส่วนผสมมีนม มีสำลีน้ำกับน้ำชาน้ำตาลแล้วก็สีผสมอาหาร
อุปกรณ์มีนม ครับ วิธีทำทำยังไง
ตอน ที่หนึ่งเทนมในถาดนะครับ ด้วยน้องพี่อินเดี๋ยวให้ใส่ก่อน
เดี๋ยวให้พี่บีเจตัดให้ลูก
เดี๋ยวไอ้ตัดให้น้องพี่
มันคมบอกน้องสิ
มันคม
ตัดให้น้องแล้วให้น้องเทเองครับ
อยากเทเอง ไม่อยากเทเอง
โอเคค่ะ
มันตัดไม่ได้
ให้น้องเทเลย เทต่ำๆลูก เอาวางต่ำๆ เดี๋ยวมันกระเด็นน้องพิมพ์ เอามันลงมาอีกค่ะ
แล้วก็ใส่ด้วยสีผสมอ่ะมันจะใส่สีอะไรสีชมพูไอ้ตัดให้อ่ะ
ตัดให้นะนิดเดียวใส่เล็กน้อยนะ ไม่ได้ใส่หมดนะลูก ให้น้องใส่ พีเจก็ตัดสีอื่นนะลูก
เดี๋ยว
พอละ พอละ
จะเอาสีเขียวอันนี้ยังไม่อยู่
มันอยู่ข้างก้นซองลูก
สีเขียวสีเขียว
ตัดให้น้องพิมพ์ด้วยค่ะ
เขียวสี
เอาวางต่ำๆลูก ต่อไปก็วางสำลี แล้วดูซิสีมันทำไม ไหลออกจากสำลีอ่ะ
เอาวางเลย ไม่เอาวาง
น้องพิมพ์มาวางค่ะ ดูสิ ว้าว สีเต้นระบำหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้
ต้องเอาสีให้มันไปหากัน มันจะได้ผสมสี ไม่ต้องยกสำลีหรอก เอานิ้วเขี่ยไปมาครับ เอานิ้วเขี่ยสำลีค่ะ น้องพิมพ์
นมกินได้ไหมนะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำสีนะครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำมัน มีน้ำ มีสีผสมอาหาร
ครับ ขั้นตอนที่1ทำยังไงครับ
ใส่สีผสมอาหาร
ในน้ำมัน ค่อยๆใส่หรอก ใส่นิดเดียว
หมดก็ยัง
ไม่หมดค่ะ ค่อยๆเท จับตรงนี้ลูก เทในนี้ เทในน้ำมัน พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วแล้วก็คนนะคนน้องพิมพ์คนเลย
ไม่มีคน
แม่ใส่สีให้ จะได้มีหลายสีลูกใส่กี่สีพี่เจ
จะใส่ สองสี
คนเลยค่ะ
คนแล้วก็
คนให้เข้ากัน
คนแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้ว
คนแล้วก็เทลงในแก้วน้ำเปล่า เอาช้อนไว้ในนี้ครับ น้องพิมพ์เอาช้อนไว้วางตรงนี้
อุ้ย
ไว้
แล้วก็เอาช้อนใหม่
เอาช้อนไว้ในถ้วยลูก
ว้าว
สังเกตดูซิมันเป็นยังไงลูก
มันเป็นเต้นระบำอ่ะมันเป็นฟองอ่ะ
โอ้ทำไมมันแยกกันน่ะ
ไม่รู้
น้ำมันอยู่กับน้ำมันได้ไหม
ได้สิ
ได้หรอ
เฮ้ยข้างล่างมันทำได้ไง
มันเป็นยังไง
อ๋อเฮ้ยมันมีฟองรู้แล้วมันมีฟอง
ไม่ต้องคนแล้วนะคะ มันจะค่อยๆตกไปใช่ไหม
มันก็เป็นสีกลับไปแล้ว
ตกไปแล้วโอ้มันกลายเป็นสีอะไรคะ
ว้าว เฮ้ยของเจมมืดมืดอ่ะ
เราไม่คนแล้วนะให้มันตกเองลูก
มันเมื่อกี้มันมืดอ่ะ
ดูของน้องพิมพ์ซิน้องพิมพ์ตกไหมคะ
ตก